สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่จิ๋วจะได้ออกไปข้างนอกค่ะ
จะไปไหนคะ
แต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนหรือไปทำอะไรที่ไหนหรอกค่ะ ไปทำงานถ่ายคลิปค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งค่ะ แต่ว่าเราอุบไว้ก่อนนะคะ ว่าเป็นที่ไหนคาเฟ่อะไรอ่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สำคัญที่สุดของวันนี้
อืม
เรานัดพี่ซายมาค่ะพี่ซายนะคะพี่ซายของเราอะค่ะใช่ค่ะคือหลาย
โอ้พี่ชาย ไม่ได้เจอมานาน
ๆคนก็
ตายแข่งรักเด็กเหรอ
พี่เออพี่ชายแข่งรักเด็ก
ใช่ค่ะพี่แซนดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราเปลี่ยนชื่อเขาไปเรื่อยๆนะคะหลังจากที่ไม่ได้เจอพี่ซายมานานนะคะ
อืม อืม
เพื่อนๆหนูหลายคนก็ถามว่าแบบว่า เออ เมื่อไหร่แบบว่าจะเอาพี่ซายมาออกคลิปเราคิดถึงพี่ซายอยากเจอพี่ซายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้แหละค่ะ พี่ซายจะได้มาออกคลิปกับเราด้วยค่ะแต่ว่า
อืมมาจากหัวหินเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเขากลับมาจากหัวหินเลย และทีนี้จิ๋วอยากรู้ว่าไม่ได้เจอเขานาน เขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อืม
เรามาถึงคาเฟ่แล้วนะคะ คาเฟ่นั่นก็คือเพลินบางกอกนั่นเองที่เดิมที่เก่าประจำนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆของเรา
วันนี้มาถ่ายอะไรกันคะเด็กจิ๋ว
วันนี้มาถ่ายอะไรกันคะ วันนี้มาถ่ายนี่ค่ะ
นี่เห็นปาร์ตี้ก็ต้องรู้เซียนโปเกมอนค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะ ถ่ายโปเกมอนนะคะ คือความเป็นจริงแล้วนะคะท่านผู้ชมเราถ่ายไปแล้วแต่ป๊าป๊านะคะ ถ่ายเพลินถ่ายไปสองคลิปและเพิ่งจะมาถ่ายเนี่ยค่ะคลิปเนี้ยค่ะ บอกว่าลืม
ปาร์ตี้เล่นเป็นคนอะไรครับวันนี้เซียนโปเกมอนการ์ดเกม
ใช่ แต่ว่าแพ้หนู รอบแรกชนะ รอบสองแพ้ พามาเจอพี่ซายกันนะคะ ทุกคนคิดถึงพี่ซายมากเลยนะคะ พี่ซายมีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมที่ไม่ได้เจอมานานไหมคะ
โอ้คิดถึงมากๆเลยนะคะ
<laughs> พี่ซายเปลี่ยนผมใหม่ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะอ๋อผมสั้นเลยเดี๋ยวครั้งหน้าเปลี่ยนอีกค่ะ
<laughs> แล้วช่วงนี้พี่ซายทำอะไรคะอยู่ที่หัวหินที่อยู่หัวหินนะ
อยู่หัวหินไม่ได้ไปเที่ยวแต่
ใช่ค่ะ
ทำอะไร
ค่ะ
บ้านบ้าน
คะ
อยู่แต่บ้านเลยค่ะ
อยู่บ้านเขาอยู่หัว
อ๋อโอ้
ขายกุนเชียงค่ะ
ขายกุนเชียงอ่ะฝากร้านสิฝากร้านจะสั่ง
กุนเชียงพี่น้องค่ะ
ฮะ
คุณเชียงชื่อพี่น้อง
คือกุนเชียงพี่น้องให้หลานสองคนนะคะหลานสองคนเป็นพี่น้องกันนะคะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นกุนเชียงพี่น้องอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า อ๋อเขามีคอนเซปต์ว่าชื่อมายังไง
ขายที่ไหนเฟซบุ๊กอะคะ
ขายที่หัวหินค่ะใน เฟซบุ๊ก ของคุณแม่ค่ะ
โอ้ซื้อยากนะ
อ๋อ ขายขายง่ายๆที่เป็นบุ๊กคุณแม่
ใช่ ค่ะ
ไม่มีเปิดเพจใดๆทั้งสิ้นไม่รู้จักกันห้ามสั่งนะ
ได้
ส่วนร้านนี้ก็เพลินบางกอกนะคะร้าน
ใช่ค่ะขอบอกว่าเมนูที่
ตอนนี้
dekjew ชอบมากที่สุดนี่ค่ะ นมหมี brown sugar
อร่อยมาก
เป็นไง
อร่อยมาก
นะเพิ่งทำนี่บราวนี่อร่อย
อืม
คือตอนนี้ปิดร้านอยู่นะมารีวิวแต่ร้านปิดเราแบบแต่ว่าเรามาได้เพราะว่าเรารู้จักเจ้าของร้านไงแต่ว่าเดี๋ยวหมดโควิดแล้วอ่ะร้านเปิดก็มาใช้บริการได้อยู่ที่วิภาวดีซอยห้าแยกสี่ถูกไหมคะ
นี่ค่ะ มายืมสถานที่
อ่าร้านเพลินบางกอกแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะชิมบราวนี่ซึ่งอร่อยมากนะก็สั่งได้ที่ไหนเฟซน้ำผึ้งใครไม่รู้จักห้ามสั่งต้องเป็นเพื่อนในเฟซน้ำผึ้ง
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เฟซบุ๊กเพลินบางกอกก็ได้ใช่ไหมเพลินบางกอกเพจอ่านี่ไงอุ้ย
นี่เก้าสิบเก้ากล่องค่ะ
ไม่ใช่อันนี้ยี่สิบกล่องยี่สิบกล่องอ่า อร่อยมากน้องพิมชอบมากเลย
ใช่ค่ะ กินทุกเช้าเป็นอาหารเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าบ้านไปดูน้องแมวกันนะคะ เราเจอแล้วนะคะ ชานม นี่ค่ะชานม ชานมเอ้ย ไม่ต้องกลัวกลัวหัวหดเลยดูสิ นี่มันน่ารักมากเลยนะเนี่ย
แล้วตัวอื่น
ฮะมานี่แล้วพี่ไม่ทำอะไรหนูหรอกฮะ ฮะ เอ๊ะ ก็เสียวมันกัดเหมือนกันนะเนี่ยหน้าตามันดุมากเลยอะดูสิ เห็นไหม <laughs> ตอนนี้แมวมันก็คงจะรำคาญแล้วนะคะ ก็ปล่อยแมวเขาไปนะคะ dekjew ก็อยากจะเลี้ยงแมวนะคะ แต่แคมุนไม่ให้ ตอนนี้เราใช้สถานที่น้ำผึ้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาทำความสะอาดกันค่ะ เมื่อกี้ dekjew เคลือบโต๊ะนี้ไว้หมดแล้วนะคะ ทิ้งไว้ก่อน เราออกมาจากคาเฟ่ครับแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาอยู่ในรถแล้วก็เล่นเกมกับเพื่อนๆค่ะ
จะไปไหนคะเนี่ย
เรากำลังจะไปที่บ้านปาร์ตี้ค่ะ ไปส่งปาร์ตี้นะคะ ไม่ได้ไปเล่น
ไปส่งเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้าน แล้วตอนนี้เล่นเกมอะไรกันอยู่คะ
โอ้ เล่นเกม ทู ที โฟร์ Player
<laughs> เกมเด็กน้อยอะเหรอ
เฮ้ยมีเด็กน้อยนะคะ บ๊ายบาย งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมให้กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยววันหลังเราก็จะมาถ่ายคลิปกับเพื่อนๆเองนะคะ บ๊ายบาย